ยังยังลุกนั่งได้ปกติครับกางเกงตึงเฉยๆฮะ
ทุกคนพูดว่า TRINITY พร้อมกันได้ไหมครับ
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
โอเค ทุกคนพร้อมผมนับหนึ่ง สอง สาม TRINITY นะครับ หนึ่ง สอง สาม TRINITY ขอ GOTCHAPOP สามคอนเสิร์ตด้วยได้ไหมครับเอาเป็น GOTCHAPOP สามแล้วกัน
อ่ะได้เลย โอเค
โอเค one two three GOTCHAPOP สาม ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ